ว้าว พระอาทิตย์สวยมากค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ ลมแรงๆ พัดโบกโบย โชยใบต้นกล้วยค่ะ สวยมาก บรรยากาศที่ราตรีชอบในชีวิตจิตใจจริงๆ นะคะ ราตรีชอบบรรยากาศแบบนี้ วันไหน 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 ก็เห็นพระอาทิตย์ก็สดชื่นค่ะ นี่ก็ต้นมะยม พี่น้องค่ะ มะยม มะยม โตแล้วค่ะ ต้นมะยม ที่บ้านราตรีนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นขนุนนะคะ ขนุนไม่ออกลูกเลย ราตรีตัดตอนนะคะ ขนุนไม่ออกลูกเลย มึงละ มื้อนี้มึงละ บักยมนี่พี่น้อง มึงละ มึงละ บักยม เห็นบ่พี่น้อง มึงละ บักยม มึง มึงเนาะพี่น้อง เสร็จกูแท้ติพี่น้อง นะคะ โอ้ย พี่น้องขา ลมอีหยังคือมายงมาเย็นคักแน่แท้ อุ้ย พุ้นน่ะ เจ้าเบิ่งเอาพี่น้อง เจ้าเบิ่ง บ่แม่นของข่อยเด้อ นะคะ ลมมาเทื่อละบาด แต่ว่าพี่น้อง ต้นพริกข่อยหักเลยค่ะ พี่น้องค่ะ จะว่า ต้นพริกข่อยหักเลย จะว่าพี่น้องค่ะ โอ้ย ตาหน่ายนะพี่น้อง บรรยากาศของเรา ตอนไหนมะนาวจะออกลูก ราตรีริใบออกพี่น้องค่ะ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ คลิปยาวนะคะพี่น้อง ราตรีเอาใบออกค่ะพี่น้องค่ะ เอาใบออกเนาะ เพื่อที่ราตรีต้องให้มันออกผลนะพี่น้อง รอบนี้จะออกให้ข่อยไหมอ่ะ ลูกอ่ะ นะคะ นี่ต้นมะนาวของราตรีนะคะ โอ้โห หนาวแท้ๆ หนาวคักพี่น้องค่ะ ต้นมะนาว นี่ค่ะพี่น้องบรรยากาศ และราตรีจะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งผักชี ผักชีค่ะ สวยไหมนะคะ พี่น้องค่ะ ผักชีงามๆ บ่พี่น้อง ผักชีค่ะ โอ้ย ใส่ลาบใส่ก้อยนะคะ พี่น้อง มื้อนี้ละสิกินลาบกินก้อยว่าติ โอ้ย <laughs> บอกคือ นะคะ ผักบุ้งหมู่บ้านนี่เด็ดออกไปกินกับตำถั่วนะคะ พี่น้องคะ ผักชีอยู่บ้านราตรีนะคะ ราตรีปลูกใส่ในกระถางค่ะ งามมากเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ อันนั้นก็เป็นเบี้ยมะละกอข่อยพี่น้อง มะละกอลูกใหญ่ๆ เลยพี่น้อง มะละกอตำส้มด้วยนี่ ข่อยย้ายออกไปปลูกแล้ว สวนข่อยก็นี่แหละพี่น้อง ที่ข่อยเฮ็ดให้พี่น้องได้เห็นนะคะ ได้รับชมกัน เนี่ยต้นพริกข่อยหักพี่น้อง ต้นยาวๆ ข่อยนี่หักแล้วเนี่ย หักแล้วพี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือต้นมะกรูดลาวนะคะ ต้นมะกรูดพี่น้องขา ต้นนี้ราตรีเอาไปเฮ็ดบุญหลายหลายงานเลยเด้ค่ะ พี่น้องคะ เอาไปทำบุญหลายงานแล้วจ้ะ โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง จะว่า สิบ่ให้ต้นพริกข่อยหักได้จั่งใด จะว่า เนี่ย จะว่าต้นพริกข่อยหักเลยมื้อนี้ <laughs> หักเลยต้นพริกข่อย เนี่ย จะว่าหักแล้วข่อยก็เลยเอาไปปลูกอีกหม่องหนึ่ง พี่น้องจะเบิ่ง ใบมะกรูดข่อย สวยๆ งามๆ นะคะ พี่น้องค่ะ ใบมะกรูดนะคะ เอาไปเฮ็ดบุญหลายงานแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็ตะไคร้ค่ะ พี่น้อง ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ก็เอาไปงานแม่นะคะ พี่น้องค่ะ ก็เอาไปเฮ็ดทำบุญหลายๆ งานนะคะ มาอัปเดตสวนมื้อนี้นะคะ พี่น้อง อัปเดตสวน โอ้ย จะว่าบักเขือข่อยพี่น้อง <laughs> พันธุ์บักเขือข่อย บักเขือพลอยข่อยเด้นี่ แต่ว่านี่ละก็จะเฮ็ดพันธุ์นี่พี่น้อง เหลืองแล้ว เหลืองแล้ว พี่น้อง เหลืองแล้ว เบิ่งบักเขือข่อยเนี่ย นี่ละพันธุ์บักเขือข่อย พี่น้อง ก็จะเฮ็ดพันธุ์ นี่พี่น้อง ตะไคร้ค่ะ นะคะ ตะไคร้พี่น้อง รดน้ำไว้ ปลูกไว้กินล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบุญนำนะคะ พี่น้องบ่มีก็มาขอเอามาเอาไปกินได้เด้อจ้าเด้อค่ะ เหลืออันใดก็ได้นะคะ พี่น้องนะ ถ้าพี่น้องฉุกเฉิน ซื้อต้นหงต้นหอมมาทานก็มาขอไปเก็บกินได้นะคะ พี่น้องนะคะ ราตรีไม่หวงไม่หยังเด้อ นี่ ต้นตะไคร้ราตรีค่ะ โอ้ย แตกกอคักพี่น้องค่ะ ต้นตะไคร้ราตรีจ้ะ เบิ่งพุ้นน่ะ กอหนึ่งเด้พี่น้อง แตกคัก ราตรีปลูกต้นเดียวหนึ่ง ราตรีไปงานแม่บางหันนี่พี่น้องค่ะ พุ้นน่ะ แตกดีค่ะพี่น้องค่ะ พุ้น แต่ว่าเบิ่งเอา กอเดียวเด้นั่น แตกออก แตกออกพี่น้องค่ะ กอใหญ่พร้อมนะคะ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ต้นพริกอะ ราตรีกะปลูกพริก ต้นพริกนะคะ ไปเก็บกิน โอ้ย ค่ะ อันนี้กะพริกของราตรีนะพี่น้อง ราตรีละ อันนี้พริก อันนี้ราตรีบ่ได้ปลูก เอ้ย ราตรีบ่ได้เพาะเองนะคะ ราตรีซื้อมาเนาะ ซื้อมาราตรีก็ได้ตั้งเจ็ดแปดต้นนะคะ พี่น้อง ตายต้นหนึ่งค่ะ พี่น้อง ปลูกบ่เกิดนะคะ แมวเหยียบ นี่แหละ เมื่อวานราตรีก็เฮ็ดคอนเทนต์นะคะ ได้เก็บกินค่ะพี่น้อง พริกแบบนี้ ได้เก็บกินค่ะ พื้นที่น้อยๆ ก็แจมไปนะคะ นี่ทันได้เก็บเลย ทันได้เก็บ เอาไปตากแห้งไว้อีก ออกมาตากแห้งนะคะ เนี่ยพี่น้อง พริก ก็พอได้เก็บกินอยู่จ้าพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ใบผักอีเลิศมาจากขอพี่สาวนะคะ ขอพี่หวาดเพิ่นมา ขอพี่หวาดเพิ่นมาปลูกนะคะ มาปลูกก็พอได้เก็บกินค่ะ โอ้ย จะเบิ่งเนี่ย ลมวอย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 พี่น้อง โอ้ย มาอัปเดตสวนให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะคะ บรรยากาศก็ดีดีนะคะ จะเบิ่งมะเขือข่อยพี่น้อง ข่อยสิเก็บมะเขือสุกบัดนี้ นี่พี่น้อง มะเขือข่อยได้เก็บกินแล้วล่ะพี่น้องนะคะ ปลูกอันไหนก็ได้กินอันนั้นแหละจ้านะคะ ปลูกอันไหนก็ได้กินอันนั้นนะ บ่ปลูกก็บ่ได้ดอกพี่น้อง พ่อแม่พาปลูกทำมาหากิน เพิ่นทั้งบอกว่าพื้นที่น้อยๆ มึงบ่ต้องย้านดอก ถ้ามึงขยันปลูกกินทำกิน มึงบ่อึดแต่แนวกิน เพิ่นว่า ก็เรื่องจริงอะพี่น้อง ก็เรื่องจริงคือจั่งแม่บอกนะคะ บักม่วงสามฤดูว่าซั่นพี่น้อง จะเบิ่ง ข่อยซื้อมา มาปลูกเนาะ ข่อยสั่งจากออนไลน์มา จักสิได้กินหน่วยบ่ดอกพี่น้อง ย้านหล่นออกเบิดอยู่ จะเบิ่ง จับขวดนี่ก็บ่อัน ขูจนเบิด จะว่าพี่น้องคะ อันนั้นขูจนเบิด อันนั้นก็สิบ่ขูเบิดอีกบ่พี่น้อง อย่าขูเบิดเด้อ ให้ไปจับหน่วยให้กินแหน่นะคะพี่น้อง ดอกมะม่วงข่อย อย่าขูเบิดเด้อ ก็นี่แหละพี่น้อง ก็ประมาณนี้นะ ข่อยว่าอันแมงลักบ่เกิด เกิดแต่โหระพานะคะ งามคักอีหลีพี่น้องคะ จะเบิ่ง ผู้ใดสิมาเอาไปใส่ก้อย ใส่ยำ ใส่หยังก็มาเอาเด้อจ้าเด้อนะคะ มาเอาไปได้เลยจ้า ราตรีก็ อันนี้ก็ยอดผักอีตู่ เดี๋ยวราตรีสิย้ายออกนะคะ พี่น้อง ย้ายออกไปปลูกอีกต่างหากนะคะ นี่ ปลูกร่วมกันบ่เกิดนะคะ อันนี้เกิดผักชี อันนี้ผักอีตู่ เดี๋ยวสิย้ายออกจากนี่นะคะ พี่น้อง เอาออกไปปลูกต่างหากนะคะ มันจะเกิดแจมกันนะคะ ราตรีกับว่านแจมกันแหละนะคะ พี่น้อง เพื่อนๆ ไม่มีก็เอามา ก็มาเอาไปใส่เด้อพี่น้อง ให้ลูกให้หลานมาขอเอาไปใส่ต้มใส่แกงใส่หยังนะคะ พอได้ใส่จ้ะ พอได้เก็บกินแหละค่ะพี่น้อง หนาวแบบนี้ราตรีก็อยากหาแนวมาต้มซดฮ้อนๆ อยู่เด้พี่น้อง หาแนวมาซดเนาะ มาต้มมาซดฮ้อนๆ ก็คือสิไคแน่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ราตรีก็มาอัปเดตสวนให้เบิ่งล่ะค่ะ โอ้ย อันนี้ก็อันที่พี่น้องเห็นนี่ก็คือเป็นห้องน้ำเด้อจ้านะคะ ห้องน้ำแบบฉุกเฉินเนาะ งบประมาณไม่มีค่ะพี่น้องคะ ก็จ้างลูกจ้างหลานเฮ็ดให้ ช่วงหนึ่งก็มีลูกชายมาอยู่นำนะคะ ไอ้เจ๋งนะคะ เพิ่นก็มาอยู่นำนะคะ ตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้อยู่แล้วนะคะ เพิ่นไปเฮ็ดงาน เพิ่นก็กลับไปอยู่กับแม่เพิ่นแล้วล่ะพี่น้องคะ ก็โอเค ก็ถือว่าช่วงเวลาหนึ่งก็มีความสุขดีนะคะ ค่ะ ที่ลูกได้มาอยู่นำนะคะ กับในการมุมมองราตรีบ่รู้นะคะ ว่าใครจะมุมมองยังไง เรารักของเรา เราก็รักเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็น้องนะคะ อันนี้เพิ่นก็มีน้องเลยเด้พี่น้อง เบิ่งแหน่ พุงข้างเพิ่นออกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ วนเวียนแต่แม่นี่ บ่ฮู้ว่าตอนใดจะคลอดพี่น้อง จะคลอดจักสิมาคลอดอยู่กับแม่บ่บุ นอนนำกันทุกคืนค่ะพี่น้องค่ะ ไอ้มีทองนะคะ ลูกสาว ลูกสาวมีทอง ท้องเพิ่นออก อ่องป่องอ่องป่อง ไปแล้วค่ะพี่น้อง โอเคนะคะ พี่น้องคะ คลิปนี้ก็จะถือว่ายาวเกินไปก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ติดตามเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณระบบ ขอบคุณ AI ขอบคุณ Facebook นะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ